เพชรเอาจริงกับพี่มากน้อยแค่ไหนฮะตอนนี้ถามจริงเล่นกี่เปอร์เซ็นต์เล่นเล่นเหมือนแข่งโปรเลยปะ
ประมาณ หกสิบครับ
โอ้โห คำนี้แม่งโดน สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับรายการโปรสอนเล่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอเป็น player จากทาง ratchaburi MITR PHOL แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยฮะ
เอ่อสวัสดีครับผมเพชรหรือชื่อใน game ทีชาร่าครับ
เฮ้ย เราเคยคุยมารอบหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
ทีชาร่านี่แล้วก็เพชรจะเล่น ratchaburi MITR PHOL ตามสูตรนะครับมาเดี๋ยวไปกันเลยครับมีพงมีแผนในใจไหมครับที่แบบเราชอบใช้ในการเล่น
ratchaburi ครับผม ส่วนมากจะเล่นสี่สามสามครับเน้นเกมบุกกับต่อบอลครับตรงกลาง
เฮ้ยสี่สามสามนี้ชนกันได้นะฮะบุกทั้งคู่เป็นยังไงบ้างแผนนี้มีทีเด็ดอะไรที่เรามองว่ามันมันโอเคกับแผนตรงนี้
คือเกมบุกมันอยู่กระจุกกันนะครับแล้วมันสามารถต่อบอลขึ้นไปด้านหน้าได้ง่ายครับชิ่งกันไปครับ
อืมแล้วไอการดึงไอดึงตัวต่ำๆเซนเตอร์ตรงนี้มันมีผลยังไงบ้างไหม
เออ เวลาเราโดนตัดบอลตรงกลางครับมันจะไม่ดันขึ้นสูงอะครับ
อือฮึ
advance นะครับปรับเป็นทิกิตากาครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นคนใช้ตรงนี้นะอันนี้คือจังหวะการบุกใช่ไหมจะเป็นบอลติกิตาก้าคือตัวมันจะใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ เขา ตัวมันจะลงมารับบอลมาช่วยเชื่อมบอลกันครับเกมรับครับของผมจะเป็นใช้
อ่า
aggressive ครับแล้วก็ defense นี่คือสี่ขีดเลยครับเพื่อเราจะ testing คู่แข่งเวลาเล่นครับ
สูงเหมือนกันนะ
สูงครับทำให้คู่ต่อสู้เล่นยากครับเวลาบุกเราครับเกมบุก
งั้นเดี๋ยวพี่ยกข้ามหัวโชว์
แหมเรียนมาแล้วนี่เนาะ
เฮ้ยมีแล้วเรามีหมดทุกอย่างแล้ว
อาจารย์สอนมาแล้วอาจารย์สอนมาแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไมโลเจอท่าไมโล
ไม่รู้
เจอท่าไมโล วันนี้จะสอน trick อะไรพี่ดี
การเข้าบอลครับแบบว่า testing แบบว่าหนักๆเลยครับทำให้คู่แข่งเล่นยากเลยครับ
หนักๆเลยเหรอ หนัก
ชอบ
จริงนะ
ครับ
ชอบเลย
หนักๆนี่พี่บอกเลย
เรื่องหนักนี่ไม่รู้จะสู้พี่บอลได้ไหมนะพี่บอลหนักจริงพี่บอลอะ
พี่เสียบทุกอย่าง
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห โอ้แต่ละคนมานี่ช่วงหลังเอาจริงทุกคนเลยนะสงสัยดูรายการเยอะไงโอ้แต่ละคนมานี่แบบหนักๆเลยอ่ะ โอ้โหมงชนคานอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตั้ง
โอ้โห
นั่น
ปล่อยตัว
โอ้โห
อันนี้คือน้องไม่ดีใจเลยนะ
ผมว่าถ้าแคปอาร์มแบบมีโอกาสแก้ตัวเขาคงอยากแก้ตัวกับผมอะ
ไปโดนยิงก็
เอาเว้ยเอาเว้ย ทำไมกูต้องมาเสียเครดิตคนเดียวด้วยวะ
หลว เออแล้วพาดพิงแกทุกเทปเลยนะ
เออ เออโดนตลอดเลย
เออ
มีใครที่เป็นทีเด็ดไหมที่แบบต้องเอาลงอะไรเงี้ย
ปาตินโญ่ครับ
ดีอะไรยังไงบ้าง
ปาตินโญ่มีความไวแล้วก็การจบสกอร์ที่คมมากเลยครับ
อือฮึถ้าพี่นิ่งไปก็อยากให้รู้ไว้ว่าพี่เอาจริงอยู่เพชรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดนแน่ อืม
สัตว์อย่างเดียว
คือมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆนะ มันได้แค่นี้แหละ เราไม่เคยจำไง เราไม่เคยจำกูเนี่ยไม่เคยจำเลย ใครสอนอะไรมา เพชรเอาจริงกับพี่มากน้อยแค่ไหนฮะ ตอนนี้ถามจริงเล่นกี่เปอร์เซ็นต์เล่นเล่นเหมือนแข่งโปรเลยปะ
ประมาณ หกสิบครับ
โอ้โห คำนี้แม่งโดน
คำนี้แม่งโดนคำนี้แม่งโดน
พี่บอลเท่าไหร่ครับ
ร้อยเกินแล้วครับ
ขอดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ได้ไหมขอดู
ได้ได้ครับเน้นเลย
โอ้โห มาเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์พี่พี่ไหวพี่ไหว
เวลาเราบีบบอลเราใช้พยายามใช้ เอ ไอ เข้าบอลนะครับเนี่ยครับกดสี่เหลี่ยมเอ ไอ จะเข้าบอลครับ
อ๋อ
พอใกล้ๆเราค่อยสวิตช์ตัวว่าเราจะได้บอลแน่ๆค่อยแย่งครับ มันเป็นการ test เห็นไหมครับเราไม่ต้องบังคับทุกตัวครับ
ก็คือเหมือนกับใช้ เอ ไอ ในการแย่ง
ใช่ครับเป็นการไล่ครับแล้วก็เอาตัวที่เราบังคับไปดักบอลครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่า เอ ไอ มันจะวิ่งให้ก่อนแล้ว
เนี่ยเราสามารถรู้ทิศทาง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเราจะเห็นว่าจะมี เอ ไอ ตัวหนึ่งอะวิ่งไล่เราอยู่
ใช่ใช่
กดสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมค้างไว้เลยครับ
แช่ไว้อ๋อ
พอ เอ ไอ จะวิ่งเข้าไปหาตัวที่ถือบอลครับ
แล้วเราค่อยสวิตช์ตัวไปหา
อ๋อ
ใช่ครับแล้วค่อยสวิตช์ตัวไปแย่งครับหรือไม่เราก็เอาอีกตัวหนึ่งมาดัก
ตัวนั้น
มันจะวิ่งมาแย่งบอลถูกป่ะ
มันจะวิ่งมาแย่งบอลครับ
นี่ไงนี่ไงดูดิเห็นไหมแล้วพี่จ่ายตัวนี้
เนี่ยผมก็แค่มาดัก
น้องมันก็จะแย่งนี่ไงอ่า
อ๋อ
นี่เห็นไหมเห็นไหมดูตัวข้างบนนี่ไงแล้วมันก็ปรับมันเป็นตัวนี้
อ๋อตอนนี้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเพชร
ตอนจะเต็มร้อยครับยังครับอีกนิดนึง
โอ้โห นะฮะวันนี้ถือว่าอีกหนึ่งทริคที่น่าสนใจนะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกน้องๆว่าทุกอย่างเนี่ยที่โปรมาสอนเนี่ยเห็นเหมือนเหมือนง่ายนะแต่จริงๆคือมันไม่ง่ายนะครับมันต้องลองฝึกซ้อมต้องลองวิธีในการเล่นกันดูเพชรเองครับในฐานะที่เป็น pro player คนหนึ่งอยากจะแนะนำอะไรน้องๆหน่อยไหมฮะในการในการที่จะเล่นจะฝึกซ้อมจน ได้ขึ้นมาเป็น pro player ในอนาคต
ผมว่าการแบ่งเวลาครับสำคัญที่สุดครับมีวินัยในการซ้อมและการแบ่งเวลาที่ถูกต้องครับทุกคนมีหน้าที่ทำอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานครับ
อืม วันหนึ่งเนี่ยเคยซ้อมมากสุดกี่ชั่วโมง
ถ้าเป็นวันหยุดก็เป็นสิบเหมือนกันครับช่วงก่อนจะแข่งครับมันเป็นช่วงที่แบบว่าต้องซ้อมหนักมากเลยครับ
อ่า เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่ง pro player ที่เอามาสอน trick กันนะครับอาจจะเป็น trick ง่ายๆแต่บอกเลยทุกอย่างมันไม่ง่ายถ้าคุณไม่มีการฝึกซ้อมนะครับเอาละครับฝากช่อง YouTube ของ Toyota E-League เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรายการโปรสอนเล่น on ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงนะฮะก็เข้าไปดูเข้าไปช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณเพชรมากครับ
ขอบคุณครับ
และก็เหมือนเดิมนะฮะใครจะมาย่ำยีผมเป็นคนต่อไป รอดูกัน week หน้านะครับ week นี้สวัสดีครับ